ถ้าคุณหญิง มาเป็นหัวหน้าพรรคท่านจะว่าอย่างไร
คุณหญิงก็ เป็นคนไม่ชอบการเมืองที่สุด
นะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของเกมการเมืองซึ่งจะหนักขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครและผมย้ำนะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้กาสูงๆฮะภาคใต้เจอทั้งโควิด -19 นะครับเจอทั้งสถานการณ์ความรุนแรงโควิด -19 ปฏิเสธไม่ได้ฮะ มันเกิดขึ้นจากการหลบหนีของคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามา และเหตุการณ์ความรุนแรงปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองซึ่งอยู่ในประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาเลเซียนั่นหมายความว่าต้องแก้ให้ตรงจุด เพราะเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานคร เหตุการณ์ในภาคใต้เป็นการบงการและบัญชาการเหตุการณ์จาก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะไม่หนีไม่พ้นนะเรื่องของคลิปลับตอนแรกว่าโดนลบหายไปแล้วสุดท้ายก็ได้มาจนได้ไปดูคลิปลับกันก่อนนะ จากนั้นไปดูเรื่องของม็อบที่มีการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะรถบรรทุกที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ไปล้อมทำเนียบรัฐบาล
ท่านบอกให้ผมถามท่าน ว่าถ้าคุณหญิง มาเป็นหัวหน้าพรรคท่านจะว่าอย่างไร
คุณหญิงก็ เป็นคนไม่ชอบการเมืองที่สุด ตกกระไดพลอยโจร
แต่ท่านถามผม ถามวันนี้ว่า ถ้าสิ้นเดือนผมไปพบ กับเจ้านาย ให้ถามหน่อยว่าถ้าคุณหญิงรับปากว่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรค ท่านทักษิณจะว่าอย่างไร
ผมว่าคุณหญิงอาจจะอายุมากไปนะ ไม่เป็นเพราะเป็นคน ไม่ชอบ public speaking ไม่ชอบงานข้างนอกก็ ผมมีหลายแนวทาง รับรองว่า แต่ละแนวทางเนี่ยสสที่คิดจะออกรับตังค์เข้ามาแล้วต้องเอาตังค์ไปคืน คือเที่ยวนี้เนี่ยนะ
มารถภาษีสรรพสามิตเนี่ยอยากจะบอกตรงๆเลยสมัยท่านนายกอภิสิทธิ์นะครับขึ้นมาถึง40 บาท เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมได้มีการประท้วงเนี่ยท่านก็ออกคูปอง ส่วนลดมาให้เราไปตามเวลาเราเติมน้ำมันสมมติว่า 1,000 บาท ก็จะมีส่วนลด300อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแต่สิ่งที่อดีตที่ผ่านมาการแจกคูปองเนี่ยมันเกิดการทุจริตมาก ผมเองในฐานะที่ไปเรียกร้องขอรัฐบาลชดเชยแต่ผมกลับไปบอกว่าเอ้ยท่านสุเทพยกเลิกเพราะมันเกิดการทุจริตเราจะไม่เป็นเครื่องมือใครเพราะนั้นครั้งนี้ถ้าจะลด
นี่มีการ ชุมนุมของ รถบรรทุกนะครับ ชุมนุม
ผมยกมือไหว้ผมรุ่นพี่นะ รุ่นพี่แต่ไหว้รุ่นน้องหน่อยเถอะ ว่า พอเถอะท่าน
ดราม่าไม่ธรรมดานะโทนี่ถึงขนาดสวิงสวายยกมือไหว้ปลกปลกร้องขอให้พอแล้ว บอกตัวเองสิโทนี่ หนีคดีไปอยู่ต้องดูไบเป็นนักโทษหนีคดีหยุดได้แล้วหยุดป่วนประเทศไทยได้แล้ว ไม่รู้สึกผิดมั่งเลยเหรอว่าตัวเองทำอะไรไว้กับประเทศชาติน้องตัวเองก็ต้องหนีคดี ลูกน้องตัวเองก็ติดคุกคนที่เชียร์ตัวเองติดคุกตายไปตั้งกี่คนแล้ว พูดความจริงสิโทนี่ ถ้าไม่กล้าพูดหุบปากไปเลย หุบปากไปเลย
พอแล้วนะพอแล้ว อำนาจก็พอแล้วอะไรทุกอย่างก็พอแล้ว
หุบปากไปเลย
พอเหอะ ให้คนรุ่นใหม่มาทำ
หุบปากไปเลย
ท่านหยุดดีกว่า
หุบปากไปเลย หุบปากไปเลย
ในเชิงงานวิเคราะห์นะฮะเราคงเห็นชัดเจนว่า เพื่อไทยนะฮะซึ่งมีการประชุมสสตอนนี้นะครับทางพี่ศรีสุวรรณจรรยานะครับแล้วก็ในฝั่งของเรืองไกรก็ไปร้องยุบพรรค เพื่อไทย นะครับเพราะว่าทักษิณเข้ามาทำการครอบงำพรรคการเมืองนะฮะซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมายพรบเลือกตั้ง ตอนนี้ก็มีการร้องเรียนแต่สิ่งที่เราเห็น นะครับชัดเจนว่าคนที่เป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย คนที่อยู่เบื้องหลังคนที่บัญชาการเหตุการณ์เป็นใคร นะครับและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พูดเองนะบอกว่าถ้าท่านไม่มาเอาภรรยาท่านมาไหมนะเพราะว่าอะไรก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะครับซึ่งทักษิณก็ตอบไปแล้วว่าไม่เอามานั่นนะเป็นที่มาของ ว่าจะเป็นลูกสาวจะเอาเพียวพันธุ์มาบ้างนะฮะจะเอาลูกทักษิณมาบ้างซึ่งหลักคิดลักษณะเช่นนี้นะฮะเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะในฟิลิปปินส์ นะครับที่ฟิลิปปินส์นี่เหมือนมากเพราะว่า ตระกูลมาโกสเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องของการทุจริตอย่างต่อเนื่องและล่าสุดในฟิลิปปินส์นะตระกูลมาโกสก็จะลงแข่งขันการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีหลังจากเฟอร์ดิเดลมาโกสนะครับถูกข้อกล่าวหา นะครับติดคุกติดตารางไปสำหรับฟิลิปปินส์ในเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวก็เคยเกิดขึ้นนะ ใน อินเดีย นะฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็มีตระกูลเดียวนะครับเข้ามาบริหารจัดการก็ตระกูลของ คนอินเดียนะครับในฝั่งของเกาหลีใต้ก็แบบนี้ เกาหลีใต้ก็แบบนี้เลยก็เป็นเกาหลีใต้ก็เป็นตระกูลของคิมจองอึนคิมจองอึน คิมจองอึนเนี่ยก็เป็นกระบวนการที่ใช้คนตระกูลเดียวแต่ ในฟิลิปปินส์เขาเป็นประธานาธิบดีนะครับในเกาหลีใต้เขาเป็นประธานาธิบดีนะครับคานทีเนี่ย ตระกูลคานทีเนี่ยเขาเป็นประธานาธิบดีในอินเดียแต่ในประเทศไทยเป็นเพียงสูงสุดได้เพียงนายกรัฐมนตรีจึงไม่ต้องแปลกใจแหละนะที่มีการพยายามที่จะยึดอำนาจสูงสุดในการปกครองในสถานการณ์ปัจจุบัน ม็อบที่น่าสนใจคือม็อบ10 ล้อที่มีการออกมาเคลื่อนไหวซึ่งข้อเรียกร้องครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็เรียกประชุมด่วน นะครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่จะแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันที่ตกต่ำ ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะก็ตอนนี้ทุกอย่างมันชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆละนะคงรู้ทุกอย่างว่าตลอดระยะเวลานับปีที่ผ่านมาใครอยู่เบื้องหลัง นะมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเป็นของนักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับบมจ.นะบริษัทจำกัด ซึ่งมันต่างกันคือนะฮะกระบวนการกฎระเบียบแต่มันเหมือนกันก็คือว่ากระบวนการในพฤติกรรมมันเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทจำกัดไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองเป็นนิติบุคคลเหมือนกันเสมือนบุคคล นะไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไม่เปล่าจะเป็นบริษัทจำกัดนะครับหรือว่าเป็นบริษัทเหมือนกันเลย นะครับเป็นหลักการนิติบุคคลซึ่งหมายความว่ามันต้องมีผู้บริหารและมันต้องมีเจ้าของ ทำไมเป็นแบบนี้ เพราะรัฐธรรมนูญของประเทศไทยเขียนแบบนี้และไม่ทำการปฏิรูปล่าสุดพี่ไพบูลย์เนี่ยก็ไปเดินเกมผ่านรัฐธรรมนูญพรรคประชาธิปัตย์ก็ผ่านรัฐธรรมนูญ จะใช้หลักคิดของบมจ.ด้วยการบัตรเลือกตั้ง2ใบเข้ามาดำเนินการยิ่งทำแบบนี้ยิ่งเละคอยดูนะฮะผลออกมาจะเป็นยังไงยิ่งเละ ตอนนี้นะฮะพรรคเพื่อไทยก็มีการปรับพรรคนะเขียนลายเซ็นทักษิณเลยขึ้นเป็นโลโก้พรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็ตอนนี้เขาชัดเจนฮะก็มีการเคลื่อนไหวในกระเพราทักษิณก็ประกาศให้มีการรวมกันระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย แล้วที่ผ่านมาคนของก้าวไกลคนของเพื่อไทยที่เคลื่อนไหวดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาดลายสถาบันพระมหากษัตริย์โอ้ตกลงเป็นคนของใครกันแน่น่าคิดนะฮะ ผมนึกบอกว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย กลยุทธ์ทางการเมืองมันมีผู้บัญชาการเหตุการณ์ตอนนี้คงชัดเจนมากขึ้น นะครับถามว่าเขาปรับทัพตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เขากำลังเร่งทำอะไรเขากำลังเร่งทำการ ล้มพลเอกประยุทธ์ให้เร็วที่สุดตามกำหนดการที่เขาวางไว้ว่าจะล้มในเดือนธันวาคมถึงเดือน กุมภาพันธ์ให้ได้สักพูดแล้วไงจะล้ม1 กุมภาพันธ์ล้มในเดือนธันวาคมไม่รอดละธันวากุมภาก็ไม่รอดแล้ว นะครับปี64 65เนี่ยไม่รอดแน่นอนเขาจึงเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองไม่ต้องแปลกใจฮะ รถ10 ล้อออกมาเคลื่อนไหว10 ล้อชุดนี้ก็ยอมรับว่าสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย นะครับก็มาเรียกร้องนะครับให้มีการลดราคาน้ำมัน การลดราคาน้ำมันเนี่ยจะให้25 บาทที่ผ่านมาในยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้คูปองแต่ปรากฏว่าเกิดการทุจริตจนเป็นที่มาของต้องมีการยกเลิก แนวทางแก้ไขผมยืนยันในการแก้ไขปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ย นะครับถ้าจะแก้ไขปัญหาระยะยาวนะฮะรัฐบาลจะทำให้สภาวะเศรษฐกิจดี ตลอดเหมือนกับพลเอกเปรมต้องแก้ปัญหาระยะยาวระยะยาวก็คือว่าเลิกอัตราลอยตัวน้ำมันแล้วเอาเงินภาษีของประชาชนทั้งหมดที่ได้ ไปอุดหนุนราคาน้ำมันให้มันต่ำลง เศรษฐกิจสังคมการเมืองจะดีขึ้น ระยะยาวๆเลย นะครับ เพราะความผิดพลาดในยุคของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะฮะที่มีการปรับอัตราน้ำมันลอยตัวและเอาเงินที่จะมาอุดหนุนเรื่องของราคาน้ำมันไปทำการสร้างถนน เพราะอะไรทราบไหมฮะมันได้ผลประโยชน์จากการสร้างถนนไงสิ่งที่ตามมาคืออะไรก็นี่ไงสิ่งที่เห็น ประเทศไทยก็วนอยู่ที่เดิม เดี๋ยวเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจร้ายคุมเศรษฐกิจไม่ได้มันไม่ stable มันขึ้นไปตามราคาตลาดโลกพอมหาอำนาจมันเล่นงานกันเองนะครับเล่นสงครามน้ำมันผมบอกนะไงเตือนนะระวังให้ดีเรื่องของราคาน้ำมันเห็นไหมรถบรรทุกมาเลยฟลุกขนาดเลยนะครับและที่สำคัญนะตอนนี้สถานการณ์การเมืองก็จะหนักขึ้นนะภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นหลังจาก21 สิงหาหลังจาก28 กันยาและหลังจาก30 ตุลาและจากนี้ไปก็จะมีหนักกว่านี้อีกนะ หนักขึ้นเรื่อยๆตอนนี้จะหนักขึ้น15 เท่า นะการเสียชีวิตของศิลปินนักร้องนักแสดงดาราผู้กำกับ ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรายวันอย่างต่อเนื่องหลังจากวันที่30 ตุลาจะหนักกว่านี้นะ ผมเรียนย้ำจะหนักกว่านี้ นะครับม็อบที่มาตอนนี้ก็มีการปรับกลยุทธ์รัฐบาลเข้ามาทำการเจรจาจะแก้ปัญหายังไงให้ราคาน้ำมันจะออกเป็นคูปองจะดำเนินการอย่างไรให้รถขนส่งให้ราคาน้ำมันมันถูกลง แต่ รถขนส่งไม่ใช่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไง การแก้ปัญหาระยะยาวคุณบอกว่า เรื่องของไบโอดีเซล ต้องเดินเกมไบโอดีเซลก่อนแล้วก็เรื่องการอุดหนุนราคาน้ำมัน นะครับและสิ่งต่อไปคือเรื่องอะไรเรื่องอัตราการลอยตัวราคาน้ำมันตอนนี้ฝั่งยุโรปก็ทำไงแก้ใช่ไหมทราบไหมฮะเรื่องของราคาน้ำมัน เขาใช้วิธีการสนับสนุนเรื่องรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นรถ10ล้อ6ล้อรถ2ล้อรถตู้เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดแล้วเอาพลังงานมาจากไหนเขาสนับสนุนให้ใช้โซลาร์เซลล์ รัฐบาลถ้ามาเดินเกมนี้ในระยะยาวซึ่งโอเคเข้าใจทำไปบางส่วนละ นะรัฐมนตรีพลังงานในสมัยก่อนเนี่ยรุ่นก่อนเนี่ยนะฮะที่ผมเคยเรียนไว้โอเคเอาไปทำบางส่วนละ ทำเรื่องของโซลาร์เซลล์ปัจจุบันเนี่ยปัญหาของโซลาร์เซลล์เนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะอะไร ต้นทุนสินค้ามาจากจีนหมด แต่ปรากฏว่า ผู้เอาไปติดตั้งเนี่ยหน่วยงานภาครัฐ เทศบาลหน่วยงานภาครัฐกรมควบคุมมลพิษนะครับ คนกลางคือผู้ติดตั้งเรียกค่าตอบแทนสูงถึง3เท่า ต้นทุน10กิโลวัตต์ไม่ถึงแสนบาทปรากฏว่าเรียกกัน 300,000 400,000 ในการติดตั้งอ้างว่าค่าใบอนุญาต นะครับซึ่งรัฐบาลแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่องของพลังงานในยุโรปเนี่ยเขาแก้ปัญหายังไงเขาเลิก ตอนนี้ในปี 2535 เขามีนโยบายเลิกใช้รถน้ำมันทั้งหมดตอนนี้รถน้ำมันที่มีทั้งหมดเลิกขายฮะ เขาเลิกผลิตตอนนี้รถน้ำมันถูกมากเขาเลยมาขายแห่มาขายเอเชีย เพราะอะไรเพราะยุโรปเผชิญกับปัญหาราคาน้ำมันไม่ต่างจากประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่เขาจึงจะเลิกน้ำมันทั้งหมดแล้วใช้พลังงานไฟฟ้าแทนเพื่อไม่ให้ ตะวันออกกลางเป็นผู้กำหนดเกม ตอนนี้ทางออกของไทยดีที่สุด ต้องสนับสนุนรถไฟฟ้าต้องสนับสนุนโซลาร์เซลล์ เราจะไม่มีปัญหาเรื่องเหล่านี้อีกเลย ในระยะยาวๆเลยนะฮะแต่ในระหว่างระยะสั้นระยะกลางเนี่ยที่ยาวๆเนี่ยมันต้องแก้ด้วยการอุดหนุนแก้ด้วยการลอยตัวแก้ไปก่อนแล้วเลิก ใช้รถน้ำมัน นะครับหันมาใช้รถไฟฟ้าเราก็จะไม่มีปัญหารัฐบาลก็จะไม่มีปัญหาประเทศก็จะไม่มีปัญหานี่แหละคือเรียกว่ายุทธศาสตร์ของชาติและการปฏิรูปพลังงานระยะสั้นกลางและยาวหนึ่งในการปฏิรูปประเทศ เข้าใจยังฮะ ผมเรียนมาโดยตลอดว่าพลเอกประยุทธ์วางผิดเข้าใจยังตอนนี้ผมบอกกันนะว่า เรื่องของพลังงานเขาทำแบบนี้ นะครับฝั่งยุโรปเขาทำแล้วเพราะเขาไม่ต้องการให้ตะวันออกกลางเป็นผู้กำหนดเกมกำหนดสถานการณ์ซึ่งตอนนี้มีรัสเซียและจีนเข้าร่วมด้วยเขาแก้ด้วยการเลิกลดน้ำมันมันเลยถูกลงช่วงนี้มันถูก 20-30% เนี่ย มันถูกก็เพราะว่าฝั่งยุโรปเขาเลิกใช้แล้วยี่ห้อต่างๆไม่ว่าจะเป็น วอลโว่ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ไม่ว่าจะเป็นโฟล์คคือทุกยี่ห้อเลิกผลิตแล้วมีโตโยต้าพยายามจะดื้อผลิตนะจะขอให้ UN รับรองแต่เขาไม่เล่นด้วย เพราะไม่งั้นเนี่ยฝั่งยุโรปเนี่ยจะตู่อยู่ภายใต้อาณาจักรของตะวันออกกลาง นะครับตอนนี้นี่คือการแก้ไขปัญหางานในระยะยาวแต่ประเด็นที่น่าสนใจเราเห็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองคลิปวิดีโอที่มีการเคลื่อนไหว รู้ชัดเจนมีการบัญชาการเหตุการณ์ม็อบที่เคลื่อนไหวมาทุกม็อบผมเรียนย้ำนะทุกม็อบมีเจ้าของ ใครเป็นเจ้าของม็อบ เป้าหมายในตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำราคาน้ำมันมันสูงขึ้นเพราะเรื่องของสงครามน้ำมันซึ่งผมเตือนไว้แล้วมันจะเกิดสงครามน้ำมัน นะครับประกอบกับสถานการณ์โควิดมันคลี่คลายราคาน้ำมันจะดีดสูงขึ้น สงครามน้ำมันมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าฝั่งยุโรปเนี่ยพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางรัสเซียจีนจึงจัดหนักไงใช้เรื่องของน้ำมันเป็นเครื่องมือในการเล่นงานสหภาพยุโรปเราเป็นประเทศเล็กๆหนึ่งในมณฑลของจีนและหนึ่งในมณฑลของมลรัฐของสหรัฐอเมริกาจึงตกเป็น เหยื่อ ของช้างสารที่พุ่งชนกัน ทางออกผมเรียนแล้วนะครับนะฮะแต่เรื่องของม็อบตอนนี้รัฐบาลต้องแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนนะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของเกมการเมืองซึ่งจะหนักขึ้นทั้งในกรุงเทพมหานครและผมย้ำนะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้กาสูงๆฮะภาคใต้เจอทั้งโควิด -19 นะครับเจอทั้งสถานการณ์ความรุนแรงโควิด -19 ปฏิเสธไม่ได้ฮะ มันเกิดขึ้นจากการหลบหนีของคนต่างด้าวที่หลบหนีเข้ามา และเหตุการณ์ความรุนแรงปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองซึ่งอยู่ในประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวข้องกับมาเลเซียนั่นหมายความว่าต้องแก้ให้ตรงจุด เพราะเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานคร เหตุการณ์ในภาคใต้เป็นการบงการและบัญชาการเหตุการณ์จากคนคนเดียวกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลง ชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลาย ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลาย หากว่ายังลุ่มหลง เราก็คงวุ่นวาย รู้ไม่ทันจะสาย ตื่นเถิดชาวไทย ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆ ผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกัน เพื่อจะหวังเงินตรา เชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวาย การพนันมอมเมาเจ็บปวดร้าวปานตาย ถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัว เห็นแก่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้อง ให้กลับมาเพื่อกัน ให้กลับมาปรองดอง วันนี้เราต้องกลับมาร่วมใจกัน กลับมาทำประเทศเราให้มันสดใส กลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้อง ถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดอง ในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย